สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ ที่ช่องทาง YouTube กะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้น้องกะทิมีรถ ford ranger นะคะ เป็นตัว สี่ ประตู ยกสูงนะคะ เป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่สูงถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในชุดของสีดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำนะคะ เราสามารถเลือกสีเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิได้ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ที่เห็นอย่างเด่นชัดเนี่ยก็จะเป็นในตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทำกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะทำสีครอบกระจังให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ รวมถึงสัญลักษณ์ FORD Ford เนี่ยเป็นตัว สาม ดี สีดำนะคะทำเป็นสีดำล้วนๆเลยนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงทางด้านข้างค่ะ ตัวครอบไฟด้านหน้านะคะทำสีดำด้านให้กับคุณลูกค้า ซึ่งเราก็ติดให้แทบจะทุกคันอยู่แล้วนะคะ มาถึงในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีการติดสกู๊ปแบบทรงฟิตนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าทรงใหญ่เต็มหน้าฝากระโปรงเลยนะคะ จะมา พร้อมกับสัญลักษณ์รูปแรดนะคะ แล้วก็ทำสีทูโทนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ คันนี้เนี่ยน้องกะทิได้มีการติดซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ สังเกตได้นะคะ ว่าตัวนี้ทำสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีหมุดสีเงินนะคะ ขนาด หก นิ้ว เราไม่ได้มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นการติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงน้ำยาประสานเข้าไปนะคะ รับรองได้ค่ะว่ารถไม่มีเสียหายแน่นอนค่ะ ส่วนตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิได้มีการเปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดนะคะ ติดให้เป็นตัว ล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ ประกบคู่กับยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าหน้ายางเนี่ยสวยมากๆค่ะ แล้วก็ขนาดของซีรีส์ยางเนี่ยอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ซึ่งขนาดล้อเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนขนาดแม็กให้เป็นขอบ สิบหก แต่สังเกตได้ว่าหน้ายางเราจะค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะหินดินกรวดทรายนะคะ รับรองได้ค่ะว่าตัวนี้เนี่ย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือลายสติกเกอร์ของเรานะคะ สังเกตได้ตั้งแต่ด้านหน้าจะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ตัว Power by Eco Boost นะคะ โดย Build Ford Touch แล้วก็มีสัญลักษณ์ Raptor ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ย เลือกลายมานะคะ แล้วก็ให้เราทางเราออกแบบให้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เรามีลายให้กับคุณลูกค้าเลือกเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ แบบเลยนะคะ เลือกเข้ามาได้ค่ะ อีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ตัวนี้นี่คือเป็นเบ้ามือกันรอยค่ะ เราติดตั้งให้นะคะ รวมถึงกันสาดข้างนะคะ แล้วก็ฟิล์มค่ะ ตัวนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ขนาด หกสิบ รอบคันนะคะ คันนี้ ราวหลังคาตัวนี้หนูทำสีให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ มาถึงในโซนของด้านหลังนะคะ น้องกะทิก็ได้ติดตั้งตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไฟท้ายของทาง Ford เราเนี่ยจะมีค่อนข้างค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้เด่นชัดเวลากลางคืนนะคะ เวลาเปิดเนาะ หรือแตะเบรกนะคะ ตัว liner ของเราค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราก็มีการติด liner จากทางโชว์รูมของ Ford เราเองนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า รับประกันชิ้นงานได้ค่ะ ออกจากโชว์รูมของเราเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเป็น Ford Ranger จะเป็น รถที่ มีเชสซีชิ้นใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นแบบหล่อแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะคะ แล้วก็ รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมหรือ หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ แล้วก็ครอบ ฝาท้ายด้านหลังนะคะ พร้อมกับตัวปลายดาบตัวนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตด้วยนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรามีการ เปลี่ยนอัปเกรดนะคะ ชุดกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กทรง Outlander นะคะ สังเกตได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เหล็กมีขนาดหนานะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เวลาถอยนะคะ แล้วก็พร้อมห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็หมุดลากเรือนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยตำแหน่งเซ็นเซอร์ของเรานะคะ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยค่ะว่าแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงค่ะ เราไปเจอกันที่แคมเปญทางด้านหน้าอีกทีนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปของน้องกะทิแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องของน้องกะทิทาง YouTube นะคะ รบกวนช่วยกดติดตามให้กับน้องกะทิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ตามนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเก็บเอกสารให้กับคุณลูกค้านะคะ และก็เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะคะ เรามีแคมเปญ ทุกแคมเปญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ พนักงานบริษัท หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขายออนไลน์ เราสามารถ มีแคมเปญรองรับให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องของน้องกะทิทางช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook น้องกะทิฟอร์ดปทุมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวไปเตรียมตัวส่งมอบรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ